ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาในของเว็บไซต์ Clickasnap นะครับผมนะครับก็เว็บไซต์นี้คือเป็นเว็บไซต์ในการอัปโหลดรูปภาพนะครับผมก็ทำการอัปโหลดรูปภาพที่เรามีลงในเว็บไซต์นี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เรานะครับผมก็คือ คนไม่มีกล้องถ่ายภาพอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอกทุกคนกันนะครับว่าทำกันยังไงเนาะแล้วก็ผมจะมีเว็บไซต์ที่ สามารถไปโหลดรูปภาพพวกนั้นแล้วก็เอามาอัปโหลดลงในเว็บไซต์นี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็เว็บไซต์นี้กันนะครับผมก็คือถ้าเราอัปโหลดรูปภาพนะครับผมเราก็จะได้เงินอยู่ที่ ต่อวิดีโอนะครับผมก็คือ 0.25 เซนต์นะครับผมนะครับต่อวิดีโอนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้ ไม่ใช่ดิเราจะถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่15 ดอลลาร์นะครับผมนะครับก็เว็บไซต์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมคือเราก็จะได้เงินจากวิวแล้วก็มาถอนเงินนะครับผมซึ่งในการถอนเงินคือถอนเข้า PayPal นะครับผม ในการถอนเงินก็จะถอนขั้นต่ำถอนเข้า PayPal นะครับผมตรงนี้คือเป็นรายละเอียดนะครับผมแล้วก็เป็นการลงบัญชีเนาะ โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูเว็บไซต์ที่ ใช้ในการหารูปภาพนะครับผมมาลงในเว็บไซต์ Clickasnap นี้นะครับผมก็คือเว็บไซต์พวกนี้ อัปโหลดรูปภาพมาฟรีนะครับผมก็คือไม่ติดไม่มีลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเว็บไซต์ไหนกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็มาในของ Google เลยนะครับผมซึ่ง Google นี้ก็สามารถหารูปฟรีนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมก็คือให้เรานะครับผมหารูปที่เราต้องการนะครับผมเขียนรูปชื่อที่เราต้องการนะครับผมก็สมมติอันนี้เป็นรูปท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็มาตรงที่ภาพนะครับผมรูปภาพนะครับผม ก็ให้เรามาตรงที่รูปภาพนะครับผม พอมาที่ตรงที่รูปภาพแล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับผมตรงที่ตั้งค่านะครับผม ก็ให้เรากดไปนะครับผมกดไปแล้วก็เลื่อนนะครับผมเลื่อนมาตรงที่ สิทธิ์ในการใช้งานนะครับผมให้เรากดไปนะครับผมแล้วก็มันจะมีคำว่า สัญญา อนุญาตนะครับผม create com ประมาณนี้เนาะให้เรากดไปนะครับผมโอเคนะครับผม พอเรากดไปปุ๊บก็นะครับผมก็จะมีรูปที่เขาอนุญาตให้เราทำการดาวน์โหลดได้นะครับผมนะถ้าเราชอบรูปไหนเราก็สามารถดาวน์โหลดเลยนะครับผมก็สมมุติว่า จะเอารูปภาพนี้แล้วกันนะครับผม รูปภาพนี้นะครับผมก็ทำการกดเข้าไปนะครับผม กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผมชมรูปภาพนะครับเข้าชมนะครับผม กดเข้าชมนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม โอเคพอขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับผมก็ให้เราทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม ฟรีดาวน์โหลดต้นฉบับนะครับผมก็คือมันจะมีว่าให้เราดาวน์โหลดความชัดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมแนะนำว่า ให้มา เราเข้ามาแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดเลยเราไม่จำเป็นต้องปรับความชัดอะไรแล้วครับผม โอเคเนาะ ความนิยมนะครับผมแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดไปนะครับผม เราต้องทำการกดสมัคร ด้วยนะครับผมกดสมัครของ Account เราถึงจะ ทำการดาวน์โหลดได้นะครับผมรูปภาพพวกนี้นะครับผมนะมาเป็นของรูปภาพที่มันเป็นทางเว็บไซต์เขานะครับผม โอเคเนาะส่วนเว็บไซต์ที่2นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับผมว่าใช้ในการหารูปภาพฟรีๆมันยังไงกันนะครับผม ก็มาในของเว็บไซต์ที่2ที่ผมใช้ในการหารูปภาพนะครับผมก็คือเว็บไซต์ชื่อนี้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ตัว PIXA D นะครับผมB นะครับ PIXABAY นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม กดเข้าไปปุ๊บนะครับผมซึ่งเว็บไซต์นี้มันจะใช้งานง่ายกว่าตรงเมื่อกี้นะครับผมของ Google เนาะ มาตรงนี้ปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีรูปภาพเลยนะสมมติว่าเราชอบรูปภาพอะไรเราก็หาไปนะครับผม ท่องเที่ยวนะครับผม ท่องเที่ยวเราก็กดไปเลยนะครับผม ค้นหารูปท่องเที่ยวนะครับผม มันก็จะมีรูปสำหรับการท่องเที่ยวนะครับสวยๆเราก็สามารถหาได้เลยนะครับผมว่าเราชอบรูปไหนเนาะ ชอบแนวไหนสมมติว่าผมชอบแนวการท่องเที่ยวก็หารูปท่องเที่ยวกดรูปนี้ไป ธรรมชาตินะครับผมแล้วผมก็จะทำการกดดาวน์โหลดเลยนะครับผมซึ่งกดดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดนี้เขาบอกว่าดาวน์โหลดฟรีนะครับผมโหลดฟรีแล้วก็กดไป ดาวน์โหลดฟรีแล้วก็ทำการเลือกความชัดนะครับผมว่าเราจะใช้ความชัดเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ โอเคผมจะเอาความชัดแบบสุดๆเลยนะครับผมก็ทำการกดดาวน์โหลดนะครับผมเพื่อถ้ามีคนกดมาดูเราถึงจะได้นะครับผมแล้วก็ทำการ มันจะมีให้เรากดเข้าสู่ระบบด้วยนะครับผมแล้วก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบไปนะครับ โอเคเนาะ แต่ถ้าเราดาวน์โหลดปุ๊บนะครับผม กดดาวน์โหลดไปนะครับผม มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือ ถ้าเมื่อกี้ก็คือถ้าผมกดไปที่200 2,200นะครับผมคูณ1,468 ก็คือมันจะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับผมแต่ถ้าผมเลือกมาที่ 1,920 คูณ 1,281 ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมกดไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม โอเคแล้วก็กดไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับก็ให้มันโหลดไปนะครับผมนะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้โอเคพอกดแล้วกดไว้ที่ดาวน์โหลดเลยนะครับผม กดไปที่ดาวน์โหลดนะรอให้มันดาวน์โหลดรูปนะเห็นไหมดาวน์โหลดรูปเสร็จแล้วก็ ไปดูรูปได้นะครับผมรูปภาพที่ผมดูนะครับผมก็คือมันจะเข้าไปอยู่ที่ ไดอารี่ของเราเลยนะครับผมนะฮะ ก็เว็บไซต์นี้ก็สามารถดาวน์โหลดรูปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรูปในไดอารี่ของผมเลยนะครับผม ก็มาตรงรูปภาพของผมเลยนะครับผมรูปภาพนี้นะครับผมก็คือ2รูปภาพนี้ที่เมื่อกี้ผมได้ทำการโหลดมาเลยนะครับผมก็สวยๆนะครับผมก็สามารถหาได้นะครับผมจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมที่ผมได้บอกไปนะครับผมนะ ก็พอเราโหลดรูปภาพได้แล้วเนาะจากเว็บไซต์หาฟรีนี้นะครับผมเว็บไซต์ฟรีนะครับผม ได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปของหน้าเว็บไซต์ Clickasnap กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าเราโหลดรูปภาพอะไรพวกนี้มาเสร็จเนาะเราก็สามารถเอามาลงจากเว็บไซต์ Clickasnap นี้แล้วก็ทำการสร้างรายได้จากในการลงรูปภาพแล้วก็ถ้ามีคนดูก็คือมียอดวิวเราก็สามารถได้เงินแล้วก็ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่15 ดอลลาร์ถอนเข้า PayPal นะครับผมโอเคเราก็มาในขอการสมัครเลยนะครับผมซึ่งถ้าเรากดลิงก์จากใต้คลิปของผมมา ก็จะมี ลงทะเบียนฟรีนะครับผมก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับผมแล้วก็กดไปที่ลงทะเบียนฟรีนะครับผม ให้เรากดไปที่ลงทะเบียนฟรีนะผมก็มันจะมีทั้งหมดชื่ออีเมลประมาณพวกนี้เนาะให้เรากดไปนะผมก็คืออีเมลนะครับผมแล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งเลยนะครับผม เราตั้งรหัสผ่านเลยนะครับผมแล้วก็ กดไปที่ฉันยอมรับข้อกำหนดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็กดสร้างบัญชีเลยนะครับผมซึ่งของผมจะใช้เป็นผมจะกดตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะครับก็ตรงนี้จะเป็นของ Google นะครับผมใช้อีเมลทาง Google นะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นของ ทวิตเตอร์เนาะตรงนี้น่าจะเป็นของ Twitter ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นของ Facebook นะครับผม ก็ผมกดไปตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็รอสักครู่นะครับผม แล้วก็กดไป เป็นมนุษย์ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็โอเคนะครับผมพอทุกคนนะครับผมหรือทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับผมนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้เลยเขาจะมีให้เราตั้งค่านะครับผมก็ตั้งค่านะครับผมก็คือชื่อนะครับผมแล้วก็ ชื่อผู้ใช้ไม่ซ้ำกันนะครับผมแล้วก็ชื่อช่องเนาะมันจะมีชื่อช่องนะครับผมแล้วก็การอธิบายพวกนี้นะครับผมถ้าเราจะอธิบายยังไงเราก็อธิบายไปเลยนะครับผมนะแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกรูปภาพนะครับผมเลือกรูปภาพหรือรูปภาพโปรไฟล์นะพอเสร็จแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการตั้งไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งไว้ก่อนเนาะ ก็นะครับผมพอเราทำการอัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์อะไรพวกนี้เสร็จแล้วเนาะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับผมก็คือขึ้นไป รุ่นหน้านี้เลยว่าดูของเขานะผมว่า ของเขามีอะไรมั่งนะครับผมก็คือของเขาโพสต์รูปประมาณนี้นะครับผม5 วัน5 วันที่แล้วนะครับผม เขาก็จะมีให้เรานะผมคือดันบันปนี้คือดูนะครับผมก็ให้เรากดดูไปนะครับผมกดบวกไปนะครับผม ทำการกดดูไปนะครับผมถ้าเราจะดูรูปภาพเขาเนาะ ก็ กดไปนะผมว่าเขาทำกันยังไงนะผมแล้วก็มีคนไทยบ้างด้วยนะผมนะ ก็มีคนไทยมาคิดแสดงความคิดเห็นด้วยนะผมก็คือ มีดูรูปภาพแล้วก็สามารถได้วิวถ้าได้วิวก็สามารถเอาไปแลกเงินได้นะครับผมของเว็บไซต์นี้นะครับผม ถ้าเราจะทำการอัปโหลดรูปภาพเราก็ให้มาตรงที่ ข้างบนนี้เลยนะครับผมเขาจะเขียนไว้เลยนะผมว่าโหลดนะครับผม ก็ให้เรากดไปเลยนะครับผมกดไปที่โหลดรูปภาพนะครับผมของเราเลยนะครับผม พอกดมาปุ๊บนะครับผมก็มันจะมีขึ้นมาเนาะเลือกรูปภาพของเราเลยนะครับผมว่าถ้า เลือกรูปภาพที่ผมได้ทำการโหลดมาจากเมื่อกี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผม พอถ้าเราจะทำการโหลดรูปภาพลงในเว็บไซต์นี้นะผมก็ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมก็คือมันจะมีคำว่าอธิบายเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ รูปภาพนะครับผมก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเนาะตรงนี้คือผมจะไม่ขอเปลี่ยนแล้วกันถ้าใครจะเปลี่ยนชื่อรูปภาพตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแท็กเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับผม อย่างเช่นแท็บตรงนี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมเราก็แท็บไป สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม สถานที่ ท่องเที่ยวนะครับผม โอเคนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเราก็กดแท็บไปนะครับผม มันก็จะขึ้นมาตัวแท็บตรงนี้นะผมนะแล้วเราแท็บไปคือตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนแท็บให้เยอะๆนะผมแท็บให้เยอะๆแท็บให้ไว้ให้เยอะๆก็คือถ้ามีคนมาก็คือถ้ามีคนดูเราก็คือ จะเห็นนะครับผม จะเห็นรูปภาพของเรานะครับผม สวยๆประมาณนี้นะผม รูปสวยๆนะครับผมพอแท็บไปเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแท็บตรงนี้คือถ้าเราแท็บไว้เยอะๆก็จะมีคนมาดูนะครับผม แล้วก็รูปภาพก็คือประเภทรูปภาพนะครับผมให้เราเลือกรูปภาพก็คือประเภทรูปภาพของผมก็คือธรรมชาตินะครับผม โหลดไปที่ธรรมชาติพอเสร็จแล้วก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนมาดูข้างล่างนะ คือเว็บไซต์นี้ผมก็เพิ่งเข้ามาครับผมก็มีตรงไหนผมก็ยังไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ดูช่อง YouTube คนอื่นมาเขาบอกว่าสามารถทำเงินได้จริงนะครับผมนะครับผม ก็ คือหนึ่ง เว็บไซต์นี้นะผมก็คือนี่ครับผมก็คือ ใส่ฟรีนะครับผมใส่ฟรีก็คือ7วันก็คือ1สัปดาห์นะครับผมก็คือ7วันนี่แหละคือสามารถลงรูปได้7รูปภาพเท่านั้นนะครับผมนะ7รูปภาพเท่านั้นแล้วก็ลงได้แค่100รูป100ครั้งเท่านั้นก็คือลงแค่100รูปภาพเท่านั้นถ้าใครที่จะ ลงรูปภาพเยอะกว่า100รูปภาพนี้เราจะต้องอัปเกรดนะครับผมก็คือเราจะต้องอัปเกรดนะครับผมเราจะต้องเติมเงินไปอัปเกรดเนาะแต่ถ้าอันนี้คือผมมาบอกให้ทุกคนนะผมว่ามันทำฟรีได้ก็ให้มาทำฟรีนะครับผมคือถ้าทำแล้วได้เงินจริงๆก็จะอัปเกรดทีหลังก็ได้นะครับผมนะครับของเว็บไซต์นี้เนาะ โอเคพอเสร็จแล้วนะผมก็ให้เรากดคำว่ายืนยันเลยนะครับผมกดคำว่ายืนยันตรงนี้นะครับผมนะก็ให้เรากดยืนยันเลยนะครับผม โอเคก็ รอมาโหลดปุ๊บนะครับผม พอเสร็จพอโหลดรูปภาพปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมก็คือรูปภาพของเรานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพของเราตรงนี้คือคนดูนะครับผมแล้วก็ตรงนี้คือคนกดคนที่ชอบรูปภาพเราตรงนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็คือ จะเป็นรายได้ของเรานะครับผมนะตรงรูปหมูตรงนี้คือจะเป็นรายได้ของเรานะครับผม ก็ถ้ามีคนดูแล้วเราได้เงินเราก็สามารถได้นะครับผมและมีคนดูมีคนโหลดรูปภาพเราเราก็สามารถได้เงินจากเว็บไซต์ Clickasnap นี้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ การซื้อนะครับผมถ้าเราจะทำการอัปเกรดเป็น เพิ่มขึ้นเราก็จะมาตรงที่การซื้อเนาะ ตรงนี้ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันกันเลยนะครับผม อ๋อนะครับผมก็คือการซื้อตรงเมื่อกี้ก็คือมันเป็นการที่เขาซื้อรูปภาพของเรานะผมก็คือเขาจะซื้อรูปภาพของเราจากเว็บ Clickasnap นี้นะผมถ้าเขาซื้อก็คือเราก็จะมีรายได้นะครับผมนะครับผมแล้วก็ถ้าเขาเข้ามาดูเราก็จะได้เงินรายได้เหมือนกันก็คือได้อยู่ที่ 0.25 นะครับผมนะถอนขั้นต่ำ15 ดอลลาร์นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอเคเนาะส่วนด้านในการของอัปเกรดเป็นถ้าเราจะอัปเกรดขึ้นนะครับผมก็คือถ้าเราจะลงรูปภาพขึ้นเราก็สามารถอัปเกรดได้คือเข้ามาตรงที่การตั้งค่านะครับผมนะเข้ามาตรงที่การตั้งค่าครับผมเขาจะเขียนเลยนะครับผมว่าถ้าเราจะอัปเกรดเราก็สามารถอัปเกรดได้แต่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสมาชิกนะครับผมก็คือเราจะอัปเกรดได้นะครับผม เรากดไปที่อัปเกรดเข้าไปนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมว่า เราจะอัปเกรดยังไงนะผมก็คือตรงนี้เมื่อกี้คือของผมก็คือสายฟรีก็คือโหลดรูปภาพ7รูปภาพเนาะเขาบอกว่า อัปโหลดรูปภาพได้7รูปภาพต่อสัปดาห์นะครับผมแล้วก็ ลงเครื่องมือรูปภาพนะครับผมแล้วก็รับเงินสำหรับการดูนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเราจะอัปเกรดขึ้นนะครับผมก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้คือ อัปโหลดรูปได้ไม่จำกัดนะครับผมอัปโหลดรูปภาพได้ไม่จำกัดแล้วก็ประสบการณ์ไม่มีโฆษณาแล้วก็เรียกดูได้เร็วขึ้นเนาะรับเงินสำหรับการดูนะครับผมแล้วก็เครื่องมือรูปภาพนะครับผม ก็มีทั้งหมดประมาณนี้4เดือนนะครับผม อันนี้คือ2เดือนนะ2เดือนหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาเขียนว่ามันเป็นเดือนนะครับผม ก็มันก็จะมีขึ้นไปเยอะๆนะครับผมนะ ก็ใส่ฟรีสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็ใส่ฟรีสามารถทำได้แล้วก็มันทำฟรีถ้า มีคนที่ทำการทำแล้วมันได้จริงนะครับผมจากช่อง YouTube คนอื่นนะผมไปดูจากคนอื่นมาก็มันได้จริงผมก็เลยมาทำการแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่ สนใจในทางด้านลงรูปภาพหรือว่าเป็นช่างมือหรือว่าเป็นช่างภาพอะไรพวกนี้ก็สามารถหารายได้จาก เว็บไซต์ Clickasnap นี้เลยนะครับผมนะครับผมนะ ก็มันมีได้หลายอย่างเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถมาได้เนาะส่วนด้านในการลงรูปภาพแล้วก็เว็บไซต์ที่หารูปภาพฟรีๆสำหรับคนที่ไม่ใช่มือกล้องหรือว่าช่างภาพก็สามารถ ทำตามผมแล้วก็ทำการลงรูปภาพได้นะครับผมนะครับ ก็มีประมาณแค่นี้เนาะเดี๋ยวขอกลับกล่องหน้าหลักก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมก็มาตรงที่รูปภาพที่ผมเมื่อกี้คือผมได้อัปโหลดไปนะครับผมก็คือ รูปภาพที่ผมได้อัปโหลดลงไปเนาะก็มีคนดูอยู่ ก็มีคนเพิ่มผมไปเพื่อนอยู่ทั้งหมด7คนแล้วเพิ่งลงไปนะเพิ่งลงรูปภาพไปปุ๊บนะครับผมก็มีคนดูมีคนเพิ่มบวกเป็นเพื่อนแล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยนะผมคนที่เพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับผมนะครับคือใส่ฟรีก็ทำได้นะครับผมแล้วก็ฟรีข่าวตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผมเพิ่มเพื่อนนะครับผม ก็มีเรื่อยๆตรงนี้นะครับผมดูนะครับผมก็ นี่ครับผมถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับผมบทไปนะครับผมก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม โอเคเนาะคือในการลงรูปภาพของหน้าเว็บไซต์ Clickasnap นี้ก็ตามที่ผมบอกไปเลยก็คือถ้าใครไม่ใช่มือกล้องหรือว่าช่างภาพก็สามารถหาได้จากเว็บไซต์ที่ผมได้บอกไปตอนแรกๆเลยนะผมเอามาลงได้นะผมแล้วก็ แต่ผมไม่แนะนำให้ลงทุกเอารูปภาพจากเขามาลงตลอดนะครับผมให้เราไปถ่ายรูปภาพอื่นๆมาลงบ้างนะครับผมถ้าไปลงรูปภาพคนอื่นเยอะๆเดี๋ยวเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมนะครับ ก็มีประมาณแค่นี้เนาะในส่วนด้านในการถอนเงินก็ถอนเข้า PayPal ถอนค่าต่างอยู่ที่15 ดอลลาร์นะครับผมของเว็บไซต์ Clickasnap นะครับผมก็มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็มาทำได้หรือว่าใครที่ ชอบถ่ายภาพหรือว่าเป็นช่างภาพก็มาทำเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็วันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนละกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเว็บไซต์หาเงินใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอในการคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย